ไหลมา จะเย็นนะครับ ตรงนี้จะเย็นหน่อยเพราะน้ำขึ้นมาจากพื้นดินครับ น้ำไม่ร้อน นี่อีกตัว เป็นไร โอ้ปวดท้อง นี่ส้มตอนครับน่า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  น่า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  แย่งกันนอนบ้า นอนนอนนะ แย่งน้ำเย็นครับแย่งน้ำเย็น กินอะไรมาอาปาก เฮ้ย เบ้อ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  กวนเขาได้เนี่ย ร้อนครับอาปาก พงาบพงาบ อั่งเปา เดี๋ยวเขาส้นได้นะ นี่น้ำเย็นครับน้ำเย็นตรงนี้ อั่งเปากลัว ส้มตอนจะ ชนเอาครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่รับชมครับ ใครเข้ามาแล้วกด ไลค์กดแชร์ชอบก็ ทักทายกันครับ นี่ตามมาแล้ว บ่อน้ำเย็น นี่เขาเมามาแล้วเนี่ย เจอบ่อน้ำเย็น ข้าวเมา ช่วงนี้ข้าวเมาไม่บอกหวยเลยช่วงนี้ เซอร์จุ หางเปาครับหางเปา เอ้ยหางเปาเนี่ย ชนอย่างเดียวได้หางเปาเนี่ย เห็นกล้องไม่ได้นะเห็นกล้องไม่ได้นะ เห็นกล้องไม่ได้นะ เห็นกล้องไม่ได้เลยนั่นนะ เห็นกล้องไม่ได้เลย อากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆครับ ตกมาหน่อยร้อนๆ หางเปา หางเปา มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อยเร็ว นี่ครับ แดดกำลังร้อนครับ แช่น้ำ เย็นสบาย เย็นสบาย เนาะ อั่งเปา เนาะ อั่งเปา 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 อั่งเปาจอมดื้อ นี่ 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 ยิ้ม มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย ข้าวเม่านอนนะครับ เย็นๆ นี่ข้าวเม่าชอบ สาจุ อ้าว อั่งเปาชนอย่างเดียวเลย ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก แดดกำลังเริ่มร้อนครับ นอนแล้วสาจุ อากาศร้อนครับ สามพี่น้องครับ ซอจุ ข้าวเม่า อั่งเปา